หมดเขตการสมัครแล้ว ขอเช็คทวิตเตอร์ 18 วันประกาศผล หลังจากที่ผลมันออกเว้ยคนแล้วก็ผล GAT อะเราได้ชีวะได้กับเว็บ Monkey Everyday 40,000 กว่าคนนิดๆ แล้วเราได้ลำดับที่ 49 วันนี้ก็คือวันอาทิตย์ที่ 15 วันวิสาขะ ก็คือผลจะออกวันพุธ วันนี้คือวันอาทิตย์ ก็ตื่นเต้น แล้วก็แบบวันนี้จะมีสอนพิเศษน้องตอน 5 โมงเย็น แล้วตอนนี้เป็นเวลา 4 โมง 45 ก็คือเดี๋ยวจะเตรียมสอนแต่ว่าแวะมาห้องครัวแป๊บหนึ่ง เพราะว่าจะหาอะไรกินก่อน ตอนนี้ 5 โมงได้เวลาไปสอนน้องแล้ว โอเค มาตรงเนี้ยเราไฮไลท์ตามพี่ได้เลย ก็คือ อันดับแรกโจทย์เขาบอกว่า explain the reasoning behind the statement เสร็จแล้วเขาบอกให้ argue to the contrary that there can be instances of dangerous speech. สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็คือเช้าวันใหม่ ตอนนี้ 11 โมง 40 กว่าๆ มันอาจจะไม่เช้าแล้วสำหรับบางคน แต่ตอนนี้เราเพิ่งตื่นเนาะ แล้วก็นี่ชุดนอนกำลังจะอาบน้ำเพื่อไปทำกิจกรรมในวันนี้ ซึ่งพรุ่งนี้ผลจะออกแล้ว อีกประมาณ 20 กว่าชั่วโมง 22 ชั่วโมง แบบนับถอยหลังแล้ว โอเค ไปอาบน้ำก่อน โอเค ตอนนี้นะคะ แล้วก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ออกไปทานอาหารนอกบ้านมา อาหารเช้านั่นเองเนาะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะเตรียมสอนอีกแล้ว ใช่ วันนี้มีคลาสสอนพิเศษน้องๆ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาบ่ายโมง 41 นาที ก็คืออีกประมาณ 20 นาทีจะต้องสอนน้อง ซึ่งก่อนที่จะสอนจะทำการเช็คเว็บ TCAS My TCAS นิดหนึ่ง อยากรู้ว่าตอนนี้แบบว่าหน้าเว็บมันแบบเป็นยังไงบ้างแล้วเฉยๆ My TCAS กรอกเลขประจำตัว ตอนนี้ยังเหมือนเดิมกับวันก่อนๆเป๊ะเลยเนาะ ก็คือพอเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ ที่ว่าแบบเป็น10อันที่เราเลือกไว้เนาะ ใช่ แล้วมันก็จะขึ้นว่าหมดเขตการสมัครแล้ว นี่มันจะขึ้นแบบนี้ ต่อไปนะคะ หลังจากเข้า MyTCAS เสร็จ ขอเช็ค Twitter โดยการที่เสิร์ช #dek65 ก็นั่นเอง ตอนนี้คือทุกคนในทวิตตอนนี้มัน มีแต่แบบว่าขอให้ติดสาธุ วันที่ 18 ยัง ติดจะบนจะแจก 100 บลาบลาเต็มไปหมดนะคะ ตอนนี้ โอเค ก็ยังไม่มีอะไร ก็ เดี๋ยวเตรียมเอกสารชีทที่จะสอนน้องๆ เย้ แล้วก็วันนี้มาถึงแล้วค่ะ วันนี้คือวันที่ 18 วันประกาศผล ดูจากหน้าให้ทายว่าเป็นข่าวดีหรือข่าวร้าย <laughs> ใช่ ก็คือผลออกแล้วเนาะ คือผลอะออกมาตอน มันจะ 10 โมงปะ ไม่แน่ใจเพราะว่าเราตื่นหลังจากที่ผลมันออกเว้ย คือตื่นประมาณ 11 โมง ใช่ๆ แล้วคือแบบเพื่อนก็แบบทักว่าแบบดูยังดูยัง ใช่ทุกคน แล้วก็ผลสอบของเรานะ ตอนนี้เราสอบติดที่ ไทยแลนด์ เป็นเสียงอยู่ ตอนนี้สอบติดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเรียบร้อยแล้วนะคะ คณะสหเวชศาสตร์สาขาเทคนิคการแพทย์นั่นเอง ดีใจมากๆๆๆๆใช่ ก็คือ ตอนแบบตื่นมาเปิดเครื่อง คือตื่นมาปุ๊บคว้าโทรศัพท์เลย แล้วก็แบบเปิดเครื่อง แล้วก็แบบดูเพื่อนๆก็ทักมาถามว่าแบบผลเป็นไงเป็นไงเป็นไง แล้วคือตัวเองก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเพิ่งตื่น นั่นแหละ แล้วก็แบบ ก็เข้าไปดูผลก็แบบ <sighs> ดีใจ ใช่ แล้วก็เพื่อเป็นข้อมูลให้นะคะ เผื่อแบบน้องๆที่แบบว่าสนใจหรือว่าอยากรู้วิธีขั้นตอนอะไรอย่างงี้เนาะ คือแบบพอผลออกมาใช่ปะ มันจะมี ให้กด คือปกติแล้วมันจะมีให้กดยืนยันสิทธิ์ แล้วก็ให้กดขอประมวลผลครั้งที่2 แล้วก็ให้กดไม่ใช้สิทธิ์ ก็คือเราสามารถเลือกได้เลยจะเอาปุ่มไหนอะไรยังไงเนาะ คือถ้าขอประมวลผลครั้งที่2ไปก็คือหมายถึงว่า วันที่ 24 อ่ะ วันที่ 24 พฤษภา มันก็จะประกาศผลมาอีกครั้งนึงว่าสรุปแล้วเนี่ยเราจะได้เรียนที่ไหนนั่นเอง แต่ว่าของเราอ่ะเราแบบยืนยันสิทธิ์ไปเลยเนาะ เป็นสหเวชจุฬาเทคนิคการแพทย์ ส่วนเรื่องแบบการประมวลผลครั้งที่2อ่ะมันจะมีแบบรายละเอียดของมันอยู่เนาะ ก็คือแบบสมมุติว่า สมมติว่าแบบน้องๆแบบติดอันดับที่5สมมติติดอันดับที่5ใช่ปะเวลาเลือกประมวลผลครั้งที่2อ่ะก็จะเลือกได้5อันดับก็คืออันดับที่5 4 3 2แล้วก็1ใช่คือสามารถติ๊กเลือกได้แบบจะเลือก5 3 1หรือ3 2 1อะไรก็ได้แล้วแต่เลยแต่ว่าถ้าจะให้พี่แนะนำอ่ะก็ถ้าจะประมวลผลอันดับ2ใช่ปะก็ควรที่จะเลือกติ๊กอันแรกที่เราติดเอาไว้ด้วยเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ปะล่ะก็ save ไว้ก่อนเนาะแต่ว่าแล้วแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่อยากเรียนที่นี่จริงๆสมมติได้อันดับ5ใช่ปะแล้วอยากเรียนแค่อันดับ1กับ2ก็ขอไปก็ได้แต่ถ้าเกิดประมวลมาแล้วมันแบบไม่ได้ก็คืออันดับที่5ที่ติดไปตอนแรกก็จะไม่ได้ด้วยเหมือนกัน ใช่ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบว่ามาคอมเมนต์มาแสดงความยินดีอะไรแบบนี้ทั้งทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย <laughs> ใช่คือเราอ่านครบทุกคนจริงๆแล้วก็พยายามจะตอบให้ครบทุกคนด้วย นี่ทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆๆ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 ๆจะไล่ตอบให้ครบทุกคนนะคะส่วนแบบเทคนิคการเลือกอันดับใช่ปะความจริงหลักการของเราอ่ะก็ไม่มีอะไรมากเลยเว้ยคือให้เลือก10อันดับที่ชอบเท่านั้นคือเหมือนแบบ ใน10อันดับเนี้ยจะไม่มีอันดับไหนเลยที่เรารู้สึกว่าไม่อยากเรียนอะนึกออกไหมคือบางคนใช่ป่ะแบบอาจจะแปะ เขาเรียกอะไรที่คะแนนเราถึงแต่ว่าเราไม่ได้อยากเรียนอะไรเงี้ยก็พี่คิดว่าอย่าใส่ไปเลยดีกว่าตั้งแต่แรกอะเพราะว่า เราเลือกที่เราชอบเท่านั้นดีกว่าพี่คิดว่านะสำหรับแบบน้องๆที่แบบว่ากำลังจะเลือกอันดับใช่ปะไม่ว่าจะเป็นแบบเด็ก6 6 6 7 6 8 6 9 7 0 7 1คือไม่ว่ามันจะมีให้เลือกกี่อันดับอะอันดับต้นๆโดยเฉพาะอันดับต้นๆอะคือแบบอยากให้ใส่ที่ที่อยากเรียนจริงๆคือถ้าคะแนนมันแบบผ่านเกณฑ์สมมติว่าเขาบอกเคมี30แล้วเราผ่านเกณฑ์อะ ก็ให้ลงไปเลยเว้ยเพราะว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ใช่แล้วก็ พอมาเป็นอันดับ หลังๆอะแบบอันดับท้ายๆแล้วอะก็อยากให้เลือกสิ่งที่คะแนนเรามันยังแบบบวกอยู่บ้างอะเป็นสิ่งที่อยากเรียนด้วยแล้วก็คะแนนเราบวกเพิ่มขึ้นมาจากปีที่แล้วอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความแบบปลอดภัยด้วยอะไรเงี้ยโอเคต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูแบบว่ารายละเอียดการสอบเข้าแบบเกณฑ์อะไรอย่างนี้ของเทคนิคการแพทย์จุฬาเนาะ มาดูเกณฑ์กันดีกว่า อันเนี้ยข้อมูลมันจะอยู่ในเว็บ MyTCAS ก็มีด้วยเนาะ ก็คือพิมพ์ไปว่าเทคนิคการแพทย์จุฬาอย่างนี้เลยใช่ มันจะมีเปิดรอบ portfolio ด้วยเนาะ10 คนเนาะ แล้วก็จะมีรอบโควต้า 20 คน แล้วก็จะเป็นรอบ admission ก็คือรอบที่เราเข้าเนาะ รับปีนี้รับ 102 คนนั่นเอง แล้วก็GPAX ของเขากำหนดไว้ที่ 2.5 เนาะ 2.5 ขึ้นไป หน่วยกิตคณิตศาสตร์ 12 หน่วยกิตวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 22 แล้วก็เวลาคิดคะแนนที่แบบเอามา rank กันอ่ะ จะมีเกรดเฉลี่ย 10% แล้วก็ GAT 30% GAT คือแบบ GAT รวมอะ30%เลย แล้วก็ วิชาสามัญคณิต1 10%เคมี 25%แล้วก็ชีววิทยา 25%เราคิดว่าแบบที่แบบติดเทคนิคการแพทย์จุฬาใช่ปะคิดว่ามันก็จะแบบมีตัวที่แบบช่วยดึงคะแนนอะอย่างที่เมื่อกี้เราพูดไปมันมีเกรดมี GAT คณิต1เคมีชีวะ ใช่ไหม5อันคือมันก็เราก็ไม่ได้แบบเก่งแบบมากทุกอันขนาดนั้นเนาะมันก็จะมีบางอย่างที่เราแบบถนัดมากๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะอย่าง GAT อย่างเงี้ยก็คิดว่าเป็นตัวดึงคะแนนของเราเพราะว่า GAT อะเราได้ 241.765ใช่ของเราสอบปี65เนาะ แล้วก็ เกรดGPAX เราได้ 3.99 แล้วมันใช้ 10%เลย ก็เลยคิดว่ามันน่าจะแบบช่วยดึงขึ้นได้ดีชีวะได้ 62 คะแนน แล้วก็เป็น 25% ใช่อันสามตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่แบบดึงคะแนนเราขึ้น
โอเค ทีนี้ทุกคนอาจจะงงเนาะว่าเราบอกอันดับระดับประเทศของเราได้ยังไงเนาะ ก็คือในของเว็บทปอเลยเขาจะมีแจ้งเอาไว้ อย่างยกตัวอย่างให้ดูนะ อย่าง GAT ที่เราได้ 241 ใช่ปะมันจะอยู่ใน range ของสีเหลืองที่เราไฮไลท์ ซึ่ง คนที่ได้ช่วงคะแนนเดียวกับเราอ่ะมีทั้งหมด 432 คน จากทั้งหมด 160,787 คนที่มาสอบ GAT นึกออกปะ แล้วทีนี้เวลาจะดูลำดับที่เราได้ใช่ปะก็คือเราจะได้ลำดับที่ 16 เพราะว่านับจากช่องแรก ช่องแรกมันมี 15 คน เราก็เป็นคนที่ 16 ถึง ทีนี้ถึงคนที่เท่าไหร่เนี่ย ก็คือแค่เอา 2 ช่องแรกมาบวกกัน ก็คืออันดับคร่าวๆของเราก็จะเป็นลำดับที่ 16 ถึง 447 ของประเทศแบบรวมจาก 160,787 คนเลย ส่วนวิชาชีวะที่เราบอกไปอะไรเงี้ยคิดเหมือนกันเลยเนาะ ที่เว็บทปอมีแจ้งหมดเลย
ก็อยากจะบอกน้องๆว่าแบบน้องๆถ้าจะเตรียมสอบเข้าใช่ป่ะรวมถึงคณะอื่นๆด้วยที่ไม่ใช่เทคนิคการแพทย์ด้วยเนาะ แล้วก็แบบอยากให้มันมีตัวที่เราถนัดมากๆอะไรเงี้ยมันจะได้ดึงขึ้นได้เนาะ ใช่ประมาณนั้นเวลาเราติวอะไรเงี้ยก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องติวให้มันดีดทุกวิชาขนาดนั้นถ้าทำได้มันเป็นเรื่องที่แบบดีมากๆอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเอาเท่าที่แบบ เราไหวอะไรเงี้ยก็คิดว่าเอาวิชาที่เราชอบนำมาก่อนก็ได้อย่างเราก็แบบให้ชีวะมันดีดคะแนนขึ้นมาให้แกดมันดีดขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เป็นแบบจะบอกแหล่ง ข้อมูลให้น้องๆด้วยนะว่าแบบถ้าสมมติว่า ช่วงที่ใกล้สอบของปีเราอ่ะ พี่ก็จะแบบแนะนำเว็บเป็น Tcaster กับเว็บ Monkey Everyday คือเป็นเหมือนเว็บที่จะช่วยประเมินคะแนนเราอ่ะมันจะช่วยคำนวณคะแนนมาให้ว่าเรามีโอกาสจะติดอะไรที่ไหนยังไงบ้างอะไรเงี้ยเนาะตอนที่พี่ลองเว็บ Monkey อะนะพี่ก็ นั่นแหละมันติดก็ติดเทคนิคจุฬาตั้งแต่ตอนที่ซ้อมตอนนั้นแล้วอ่ะ ใช่คือมันจะขึ้นให้เลยว่ามีคนมาลงสาขาที่เราต้องการจะเข้าเนี่ยกี่คนอย่างตอนที่พี่ลงของเว็บ Monkey เนี่ย ถ้าคนที่มาลงทะเบียนในระบบทั้งหมดอะประมาณ 40,000 กว่าคนนิดๆแต่ว่าคนที่กดมันก็ใน 40,000 คนเนี้ยเขาก็จะมีทั้งแบบทุกคณะทุกมหาลัยเลยใช่ปะ ส่วนของเทคนิคจุฬาในมังกี้ที่กดมาเนี่ยประมาณ 7,565 7,565 มีคนแบบสมัครมา 7,565 คน แล้วพี่ได้ลำดับแล้วเราได้ลำดับที่ 49 ใช่ อันนี้คือตอนซ้อม ซึ่งคิดว่ามันค่อนข้างจะช่วยน้องในการตัดสินใจในวันที่จะลงอันดับ ของทปอได้ ส่วนอีกอันนึง Tcaster ใช่ปะ มันจะ คล้ายๆกันแต่ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะนะ ของ Tcaster อ่ะมันจะเป็นแบบว่า เหมือนประเมินเปอร์เซ็นต์ที่จะติดที่นั้นๆมาให้ ใช่ แต่ว่าของ Monkey Everyday อ่ะ คือมันเหมือนแบบประกาศผลเหมือนวันจริงเลยอ่ะประมาณนั้นอะว่าคุณจะติดที่ไหนที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยโอเควันนี้ก็จบคลิปกันประมาณเท่านี้เนาะถ้าเกิดว่าแบบใครมีคำถามอะไรหรือว่าสงสัยเรื่องการเข้าเทคนิคการแพทย์อะไรอย่างงี้ก็สามารถทักมาถามได้เลยนะก็คือตาม IG นี้เลยหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเนาะ บ๊ายบาย